ช่วงที่หลวงพ่อตาท่านเมตตาไปเยี่ยมตอนติดตั้งองค์พระ ท่านเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ท่านบอกว่า พิทักษ์ป่าที่อยู่ที่ภูกระดึงเนี่ย เล่าให้ท่านฟังว่าเขาออกไปตรวจป่าเนี่ยนะ มันมีกลิ่นตุตุเหม็นตลบป่าเลย เขาก็เหมือนมีอะไรตายนะก็เดินตามหากัน เดินตามหาที่ภาคพื้นดินไม่เจอ แต่กลิ่นก็ยังเหม็นอยู่ สุดท้ายพอเงยไปบนต้นไม้นะ ไปเห็นงูเหลือมตายอยู่บนต้นไม้ตัวยาวใหญ่เลยนะ เออแปลกมากเลย งูเหลือมทำไมตายบนต้นไม้ พิทักษ์ป่าสงสัยก็ปีนขึ้นไปดูสำรวจงูเหลือมปรากฏว่าได้ยินเสียงไอ้ตะกุยตะกายอยู่ในท้องงูเหลือมนะ ก็เลยช่วยผ่าออกมาดู ปรากฏว่าไปเจอเต่าอยู่ในท้องงูเหลือม หลวงพ่อบอกว่าไอ้งูเหลือมตัวเนี้ย มันกินทุกอย่าง มันเลยกินเต่าไปด้วยเข้าใจไหม แต่บังเอิญเต่ากระดองแข็ง งูเหลือมมันย่อยไม่ได้เลยตะกายท้องงูเหลือมจนงูเหลือมเจ็บตาย ท่านบอกว่าพวกเราเนี่ยอดทนนะ ชะตาเราตอนเนี้ยปีสี่สองนะ ก็เหมือนงูเหลือมจะกินเต่าแล้ว อดทนนะลูกไงเต่าไม่ตายเดี๋ยวงูเหลือมก็ตายเข้าใจไหมฮะ นะเอาปรบมือให้เต่าหน่อยฮะเรายังไงก็ไม่ตายฮะ เพราะเราไม่สู้แต่จะสร้างความดีต่อไปใช่ไม่ใช่ฮะ
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่คิดร้ายแต่จะอดทนสร้างความดีอย่างเต็มที่เต็มกำลังดีไหมแล้วนำความสำเร็จกลับมาถวายหลวงปู่นำพระศาสนาแผ่ไปให้กว้างไกลไปทั่วเร็วพลันนะให้ทำหน้าที่เสร็จอัศจรรย์ทุกท่านเลยขออนุโมทนา
สาธุ